โอ้ คันนี้มีตัว คันนี้ก็ด่าแตกเลย
สวัสดีครับพี่น้อง เพื่อนๆ ร่วมโลกเบิดทุกท่านนะครับเด้อ มื้อนี้พ่อใหญ่สายมาตรวจคัดกรองเชื้อโควิดครับพี่น้อง อันนี้ในภาพรวมครับพี่น้อง พ่อใหญ่สายตรวจไปแล้วครับ อันนี้ทีมไทยทางคณะทีมงานหมอเพิ่นตรวจการตรวจคัดกรองครับ หาเชื้อผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งเป็น อบต. กับนายกครับ ตอนนี้เพิ่นหมอกำลังทำตามขั้นตอนอยู่ครับ แต่ละบุคคลครับ พ่อใหญ่สายก็ตรวจไปแล้ว ลืมถ่ายเจ้าของเนาะ บ่เป็นหยัง ถ่ายเอาเพื่อนๆ ผู้ว่าที่ผู้สมัครว่าที่ อบต. และนายกครับ วันนี้วันที่ 18 หมอนัดมื้อนี้ครับพี่น้อง เสร็จแล้วครับ แค่นั้นแหละครับ หมอแหย่ดังให้นิดเดียว <laughs> พอแต่คันๆ นิดๆ นะ ครับ เล็กๆ น้อยๆ เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ว่าที่ผู้สมัคร อบต. ครับ มาตรวจหาเชื้อครับพี่น้อง เชื้อโรคโควิดเท่านี้แหละครับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ โอ้ สวัสดีครับ